สวัสดีครับ ผมร้านศักดาฮอบบี้นะครับ วันนี้มาทำคลิป วิธีการเปลี่ยนตัวทรานซิสเตอร์ตัวเล็ก รถกระป๋องฝาเหลืองนะครับ ฝาเหลืองแบบจูนคลื่นนะฮะ จูนคลื่นแบบไม่มี ABC นะครับผม ส่วนมากนะครับ รถที่เอาไว้ออกงานนะครับ จะมีปัญหาเรื่องเดินหน้าถอยหลังนะครับ เพราะว่ามันใช้งานหนักทำให้ขาไฟมอเตอร์ มันสึกนะครับ แล้วมันขาดแล้วแตะกันแล้วเกิดการช็อตที่วงจรนะครับ จะเกิดที่จุดนี้นะครับ ถ้าเราใช้แว่นขยายส่องนะครับ เราเอาแค่ตัวหน้านะครับ มันจะอ่านค่าก็คือว่าตัว A1 นะครับ ตัวนี้จะเป็น A2 นะครับ สองจุดนี้จะทำงาน คู่กันนะครับ ก็คือว่าเวลาเดินหน้าเนี่ย ตัว A1 กับ A2 จะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ การเดินหน้าถอยหลังทีนี้ผมจะมาทำคลิป การเปลี่ยนนะครับ บางคนเอ๊ะมันทำยังไงอะไรยังไงนะฮะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะสอนง่ายๆนะครับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะทำคนเดียวนะฮะ นะครับให้เราใช้หัวแรง 40 วัตต์นะครับ ให้เราแต้มตะกั่วไว้นะครับ ที่หัวนะครับ แต้มตะกั่วไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ ตะกั่วนำความร้อนนะครับ เทคนิคของผมนะครับ ก็คือว่าจะแช่ไว้ที่2ขาขอบก่อนนะครับ แช่ไว้ประมาณสัก5วินาทีนะครับ แล้วก็ปาดออกเห็นไหมฮะ มันจะหลุดออกไปเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ กดแช่ไว้นะครับ ขยับซ้ายขยับขวาทีนะครับ ขาบนขาล่างนะครับ นะฮะหลุดออกมาแล้วฮะ ครับ แค่นี้ครับผม ทีนี้ <coughs> การเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ จับวาง แล้วก็ค่อยแต้มขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ครับผมนะครับ พอเรา เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวใหม่นะครับ เราให้เราใช้แหนบนะครับ จับวางไว้นะฮะจับวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับ จิ้มที่ขา นะครับ จิ้มที่ขา ข้างไหนก่อนก็ได้ครับ ให้มันอยู่นะครับ แต้มตะกั่วแต้มน้ำยาประสานนิดนึงนะฮะ แล้วก็แตะแตะนะครับ3จุดแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เหมือนง่ายนะครับ แต่ว่าต้องลองมือนิดนึงก่อนนะครับ เริ่มแรกอาจจะ ไม่ได้ดังใจนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นงานค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้ไม่มั่นใจส่งมาก็ได้ครับผม อันนี้ผมทำคลิปเพื่อที่จะแบบว่า ให้เอาไปหัดซ่อมกันนะครับ สั่งอะไรไปแล้วก็เปลี่ยนกันเองได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะฮะ ครับผมหลังจากเปลี่ยนตัว A1 นะฮะ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ทำการเชื่อมสัญญาณ นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องดูที่ขาไฟมอเตอร์ด้วยนะฮะ ถอดออกมาดูนะครับว่ามันขามันขาดหรือเปล่านะ ถ้าขามันขาดแล้วก็จัดการเปลี่ยนซะ เมื่อเราเปลี่ยน A1 เสร็จปุ๊บถ้ามันยังไม่ติดนะครับ เราต้องมาดูที่ A2 ต่อนะครับใช้มิเตอร์วัดนะครับ ใช้มิเตอร์วัดตัวไหนขาดถึงกันนะครับเราก็เปลี่ยนออกนะครับแต่ตัวนี้จะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะมันมี R คอมอยู่เล็กๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามติดขัด ปัญหาหรือว่าจะสั่งซื้อ add ไลน์โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวบริการเดี๋ยวจะ ผมก็จะสอนอย่างเงี้ยครับก็คือว่าบางทีคนไม่เป็นก็ต้องบอกแล้วก็ทำคลิปมาให้ได้เห็นนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหากันได้เองนะครับผม ครับยังไงขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ